สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับมวยเริ่มแข่งขันกันเวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมจิตแว่นแก้วนะครับโปรโมเตอร์แห่งค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้เป็นโปรโมเตอร์จัดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระดมมวยดีมวยดังจากค่ายนะครับวันนี้มาต่อยออกตู้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ มวยพักยกเสียเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย VIP นะครับ Thailand Number 1 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับ ID Line นะครับ BG 9955 ทักมาได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังเสียเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับต้อง 5G Bet 11 ตอบโจทย์ที่คุณต้องการนะครับไม่เสียเวลาครับ เราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปตักเอกเอกโปรตีนแอนเซลนะครับหรือหงปีกทองตอทักษิณหรือซินบีมวยไทยหรือปากบางขาข้าวนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับ มาแทน สอนนารายณ์นะครับแต่ถ้าว่าทำการฟิตซ้อมต่อเนื่องนะครับวันนี้เจอทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99หรือราชศักดิ์ ออัจฉริยะนะครับ เป็นนักชกจากจังหวัดลำปางซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99อยู่กับเฮียตีทีเด็ด99นะครับหรือคุณสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับก็วันนี้ชกกันในพิกัด129ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน ปตักเอกซินบีมวยไทยหรือเอกโปรตีนแอนเซลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.6 ขาดไป 0.4 ส่วนทางด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.6 ก็ขาดไปจุด4เช่นเดียวกันนะครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงเข้าในอาชีพก็ว่าได้นะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านประตักเอกเอกโปรตีนแอนด์เซลนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกม อาวุธหนักอาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงฝีมือดีนอกได้ในดีครับวันนี้มาดีถึงจะมาแทนนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อที่30มีนาคม2565ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินเมื่อวันที่2พฤษภาคม2565ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนพลังบุญวอสันใต้เมื่อวันที่13สิงหาคม2565ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดไปเสมอกับทางด้านทวนทองโกมวยนิด มินิมาร์ทนะครับก็เมื่อวันที่22กันยายน2565ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านประตักเอกเอกโปรตีนแอนด์เซลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านราชศักดิ์ ทีเด็ด99กันบ้างนะครับก็ชนะน็อก สายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ในยกที่4เมื่อ27มีนาคม2565ที่อตก3จังหวัดนนทบุรีแล้วก็แพ้คะแนนชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยวันที่1พฤษภาคม2565ที่อตก3แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยยิมเมื่อที่4มิถุนายน2565ที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านราชศักดิ์ทีเด็ด99นะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับ ชอบความเก่าเก๋าเกมความเป็นมวยความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านประตักเอกเอกโปรตีนแอนด์ซีลนะครับผมออกไปที่ทางด้านประตักเอกนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินหรือสอประสบโชคหรือนายกสัญญานะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับได้สางแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากทางด้านซุปเปอร์เล็กนี่เคยพ่ายแพ้มาครับวันนี้เจอกันใหม่นะครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามชกกันในพิกัด126ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินชั่งน้ำหนักได้126ปอนด์ส่วนทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์หรือ64เอียวสิทธิ์เซียนแอนะครับนักชกจากขอนแก่นนะครับวันนี้ชั่งน้ำหนักได้126ปอนด์นะครับเท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับก็ ดีกรีก็เคยเป็นแชมป์ประเทศไทย 122 ปอนด์และก็บวกแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย 126 ปอนด์ครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดัก สาดแข้งแทงเข่าไล่แขนเก่งอาวุธหนักอาวุธแรงเหลี่ยมเชิงดีกว่าครับความเป็นมวยก็ดีกว่าแต่ถ้าว่าครั้งที่แล้วผ่านมาเนี่ยไปสะดุดเข่าครับโดนชิงเข้าป้ายไปแบบสวยงามนะครับครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดแล้วก็ฟอร์มสดนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับ เดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของด้านไพโรจน์น้อยกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโยวัน 22 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนโมฮอกเงาะวังกะปินะครับเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2565 ที่ดอนเมืองชิงแชมป์ 126 ปอนด์รุ่นเฟเธอร์เวทประเทศไทยนะครับวันนั้น ครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนก้องชัยชไหนดอนเมืองเมื่อ 4 มิถุนายน 2515 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านทรงชนะต่อบุษลีเมื่อที่ 10 กรกฎาคม 2565 ที่จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินเมื่อที่ 5 กันยายน 2565 ที่ดอนเมืองนะครับสำหรับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมก็ยังชอบไปที่ทางด้าน ไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับเข่าในตีดีกว่าวันนี้ขยันซ้อมขยันซอยครับวันนี้เดินให้ถึงตัวเดินให้ไวนะครับน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับ เจอกับคู่ปรับเก่านะครับ ก็คือทางด้านธงสยามพักยก77หรือธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ก็ ลูกมหาธาตุหรือวอ สุริยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยจากเมืองกรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครครับธงสยามพักยก77ครับก็อยู่แถวแสมดำนะครับบ้านของธงสยามก็ถือว่าเป็นคนกรุงเทพที่ ชอบมวยครับนี่คือ ธงสยามนะครับชกกันในพิกัด144 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 144.2 ลดไป 0.2 ส่วนทางด้านธงสยามพักยก77นะครับชั่งน้ำหนักได้ 144.2 ลดไป 0.2 เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านธงสยามพักยก77นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขา เตะซ้ายต่อยซ้ายถีบมีเหลี่ยมหักแทงเข่าในขวางหน้าดันแทงผิวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธงสยามพักยก77นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยไล่แขนเก่งแล้วก็มีเข่ายัดไส้ครับบูดูดันนะครับไปก็มีฮึดมีก๊อก2ก๊อก3เหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าแพ้ทางด้านธงสยามมานะครับไฟล่าสุดนะครับครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านนนทชัยกันต่อครับ ฟอร์มหลังของทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับก็แพ้คะแนนธีระเดชช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านราชสิงห์เพชรยินดีคาเดมี่เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์วันที่ 17 กันยายน 2565 ที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านธงสยามพักยก 77 หรือเกียรติทรงฤทธิ์กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนจรวดศึกเกียรตินาวีเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ที่อตก.3 จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชนะคะแนนฟ้านำชัยอปิติศักดิ์เมื่อที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็ชนะคะแนนนนทชัยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านธงสยามพักยก 77 นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมยังชอบไปที่ทางด้านธงสยามพักยก 77 นะครับเคยเอาชนะมาน่าจะรู้เหลี่ยมรู้มุมรู้วิธีเอาชนะนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีดักเตะดักต่อยดักแทง เตะซ้ายแรงแล้วก็มีลูกถีบที่แม่นยำผิวหลักเหลี่ยมดีนะครับวันนี้ผมมองว่าธงสยามพักยก 77 น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับผมให้ไป 5 ดาวนะครับให้ธงสยามไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ก็ไปดูคู่ที่ 4 กันต่อนะครับซึ่งเป็นคู่สุดท้ายถ่ายทอดสดทางช่อง 3 นะครับศึกเจ้ามวยไทยเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงหรือขุนศึกสิทธิ์นายกโมดหรือเกียรติไพลินนะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ครับวันนี้เจอทางด้านแนวหน้าพักยก รวมใจนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าจักรเพชรวิษณุกลการหรือสิงห์สอนรามนะครับ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลา ครับซ้อมที่ค่ายสิงห์สอนรามนะครับอยู่กับทางด้านสทดาลิศสอนรามนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะ ครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน VIP นายกโมดทุ่งสงนะครับชั่งน้ำหนักได้ 119.2 ลดไป 1.2 ส่วนทางด้านแนวหน้าพักยกรวมใจนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.6 นะครับก็ถือว่าเป็นลดไป 0.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแนวหน้าพักยกรวมใจนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงโยนแทงเข่าในเหนียวแน่นนะครับก็ขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน แนวหน้านะครับพักยกรวมใจนะครับส่วนสไตล์การชกของด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเหมือนกันนะครับเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าบล็อกล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็บูดุดันนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับ118 ปอนด์ครับ นี่คือสไตล์การชกของด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้าน VIP นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเผด็จศึกลูกสวนวันที่ 7 พฤษภาคม 2015 ที่อตก 3 แล้วก็ไปชนะน็อกศรีนรงค์กอกัปนาถในยกที่ 4 เมื่อ 14 สิงหาคม 2515 ที่จิตเมืองนนท์และก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้าน มังกรทองมกชสุพรรณบุรีนะครับเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 ที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านแนวหน้าพักยกรวมใจนะครับ ก็แพ้น็อกให้ทางด้านอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2562 ที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะน็อกนักชกมาเลเซียนะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับในยกที่ 3 แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกก้าวพยัคฆ์ยอนามันในยกที่ 3 เมื่อ 19 กันยายน 2565 ที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านแนวหน้าพักยกรวมใจนะครับหรือเจ้าจักรเพชรวิษณุกลการเก่านะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแนวหน้าพักยกรวมใจนะครับเก่าเก๋าเกมฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงเข่าหน้าขวางหน้าดันแทงวันนี้ ขวางหน้าป้ายหน้าเข้าป้ายแน่นอนนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแนวหน้าพักยกรวมใจครับให้ไปอีก 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ